สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคนผู้ โอ้ยแนมไป เห็นแต่รถ สาบลาบอยู่ มื้อนี้วันศีลวันพระ
มือห่อข้าวสลากห่อข้าวสลากเนาะ
วันอัน ห่อข้าวอัน
สลาก
สลากบ่
เออ
กลางเว้นนี่
นี่ห่อข้าวประดับดิน
กลางเว้นนี่เขาเอิ้นห่อข้าวสลากเนาะห่อข้าวสากคันเว้า
ห่อข้าวสากวะ
จ่อๆก็ได้
อืม
ศาลาห้องของเขาสร้าง
แต่ว่าสาวแพง
ไทยใช่ไหม
อืม
มื้อนี้บุญฮอดยอดเกี้ยวพี่น้องเอ้ยได้มาเฮ็ดทำบุญอยู่ในเมืองบาดนี้ โอ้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 
เบรกรถ
ขนาด บ้านนอกเด้อนี่บ้านนอก บัดสิได้เฮ็ดบุญบัด ได้มาแบบบ่ได้ตั้งโต
อืม
นอนอยู่บ้านลุงทากับพี่นางพี่นางชวนว่าไปบ่ไปทำบุญมื้ออื่นห่วยไปหั้นแหล้วว่ะ
อืม ฮอดยอดถึงเนาะได้มาใส่บาตรอยู่บ้านอุดมวิไล บ่เติมแล้ว
บุญฮอดยอดถึงได้มา ทำบุญใส่บาตรอยู่บ้านอุดมวิไลว่าซะ นี่แหละแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้อง เอาวัดคืออยู่ป่าเนาะเฮ้ย <laughs> โรงเรียนติ
บ่อันนี้โรงเรียน เออโรงเรียนได้นี่
เอา
เขาให้มาจอดรถอยู่นี่แล้วย่างไป
โอ้ยสะพอ
บ่แม่นวัดได้นี่
แนมหาวัดอยู่ไสว่าคือมีแต่ป่า
เฮ้ยเพิ่นก็บ่ไปพุ่น
อ้ายเจ้าบัดเลี้ยวเขาหยังอันน่ะ
เอาไว้ล้างเข่า
โอ้ยเอาไปพุ่นน่ะ
เข้าบ่ได้ เออเพิ่น ได้บ่
โอ้ย
ได้บ่
เจ้าคือสิชำนาญแท้
เบิ่งดู บิดบ่อันเนี้ย
ก็มีทะเลกว้างกว้างเนาะ
<laughs>
ค่ะ
คันแม่นเฮาเฮาสิเลือกว่าจะเอาลงบ่ได้
ผมเนี่ยมัน
อันนี้เป็นเดินโรงเรียนพี่น้องเอ้ยสาวแพงนึกว่าเดินวัดจะแนมหาวัดคือบ่เห็นว่าคือมีแต่ป่าแล้วมั้ง ไปเข้าไปเบิ่งไปชมอยู่ ใส่บาตรอยู่เมืองบ่ได้คือบ้านนอกพี่น้องเอ้ย ผู้ใส่ แล้วแล้วก็เมื่อผู้มาผู้เมื่อ อ่ะเข้าไปเบิ่งบริเวณวัดก่อน
นะ เท่ๆนี่
ผู้มาผู้เมื่อเนาะ
หือ
ผู้มาผู้เมื่อ
เออแบบใส่แล้วละเมื่อนะ
เอ
อยากเอาเองน้ำเนี่ยวะ
อ อีหยังนะเขาเจ้าเลือกหยังนะ
เจ้าไข่ห่อส้ม
ห่อส้มอีหยังเนาะนั่นน่ะ
ส้มหมู มันออกมาจากนั้น
โอ้ปิ้งเหรอ
ปิ้งไก่ก็มี
เอาเลย
เจ้าไข่ซูซิน นี่บอกข้าวหลาม
โอ้บังคลามันก็มี
ครบหมด เดือนก็มาวะ ไปแล้วบ่
โอ้รถจักรไว้อยู่เดินวัด รถใหญ่ไว้อยู่เดินโรงเรียน
เดบอนไซนะมันจะมีไล่โซนนะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ
แนมหาพระเทศถ้าบ่เห็น
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ใส่เลยได้
สังฆังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
โอ้หลายโซนบ่อนใส่กับพี่น้องเอ้ยพวก มักโซนใด
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังกานัง กาลกตานัง
วัดในเมืองพี่น้องเอ้ย หาก็เห็นบาท เป็นร้อย200
โลภายา ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ พระขันธ์ทั้งหลาย มามีอุปสมบติกา มีใจน้อยใน บ้านอุดมวิไล พร้อมด้วยญาติพี่น้อง บ้านใกล้ชิด
ไปทางใด
เคียง ขอน้อมถวาย ข้าวบิณฑบาต ภัตตาหาร ผ้าขาวทิพย์ ต้นกาลพฤกษ์ กล้วยห่อข้าวสาก กับทั้งเครื่องที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ น้อมถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงฮับ ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
หลังจากใส่บาตรแล้วเนาะ มาหยาดน้ำว่าซะ
อีกประการหนึ่ง พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขออุทิศให้แก่ญาติของพวกข้าน้อยทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว หมายมี ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามี ผลศีลผลทาน ที่ญาติทั้ง
พี่น้องเอ้ย มาใส่อันบาตรอยู่ในเมืองบัดแนวนี้ ใส่บาตรแล้วมาไต้เทียน <laughs> ไต้เทียนหยาดน้ำ แต่บ่เคยพี่น้องเอ้ย เคยแต่อัน อันอยู่พุ่นนะหับศีลอีหยังหยาดน้ำเลยอยู่ในวัดเนาะ แต่ว่าหยาดน้ำบ่เคยเฮ็ดแบบนี้ อันนี้เฮ็ดนำพี่นางเด้อนี่ พี่นางพาเฮ็ด
ก็ขออนุโมทนานำท้าวขันธนง ไชยราช ได้สร้างต้นปาราพึกษ์ เพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณของเอื้อยวาสนา ไชยราช จงมา
เพื่อได้
ชัดเจนบ่ มันบ่คือใส่
ตักบาตรหยาดน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็สิพากันเดินทางกลับ อันผู้อยากถ่ายรูปให้เมีย เมียก็บ่อยากถ่าย มา มาสิถ่ายคู่กันนี่ คือบ่ถ่ายคู่กัน คือบ่ถ่ายนั่นน่ะ อ้ายมุมนั่น ฮะ
มันเหลื่อม
เหลื่อมจังได๋นี่น่ะ นี่ นี่โซนนี่น่ะนี่
ต่อไปสิไปห้องอื่นๆ ซึ่งตามแนวทางของพรรคของรัฐอีกอันหนึ่ง อันที่สองมาตามแนวทางหรือว่าคติ
แม่นหมากเขี้ยวอยู่บ่เนาะบาดนี้
คุณพ่อท่านนอน ถือว่าตามหลักพระพุทธศาสนา การได้สร้างเส้นทางในบุญหลายหลาย
คนสมาหลายแท้พี่น้อง เพราะว่าแล้วเนาะ หมู่บ้านนี่หลังคาพันกว่าหลังคาว่าซั่น ขนาดบ้านเฮาน้อยๆ มื้อวันสำคัญสำคัญเนาะ ของอันประเพณีลาวเฮา ก็ยังหลาย อันนี้ก็เป็นวันมื้อห่อข้าวสาก
แก่ทุกคนที่มีชีวิตอยู่ในโลกเนาะ ก็ได้ไปได้เที่ยวได้ไปได้มา กลางคืนก็ย่าง กลางเที่ยวก็รถ กลางเว็นก็รถไป ที่ว่าได้บุญจากกลางเว็นกลางคืน
บาตรใส่ก็หลาย เป็นร้อยสองร้อย
จะได้มาสร้างเส้นทางพัฒนาบ้านของดงวิไลเฮา จำกัดหน่วยใดที่บ่ทันได้เก็บ บ่ทันได้แจ้งลูกหน่วย ก็เอาบุญเอากุศลนำกันเป็นสะพานบุญเด้อ หัวหน้าหน่วย ไปเก็บไปแจ้งเนาะ ครอบครัว
ไปสุดละ
ใช่แล้ว เดินทางกลับ ลุงท้าก็ชวนกลับแหละ อยากกลับเมือหลิ้นคีย์บอร์ดมาเลย
ปลาแล้วไปเอาปลาเนาะ ไปปลาเช้าเนาะ
เออ
หรือว่าจะได้บ่ไก่ ข้าวหลามได้กินบ่
เบิ่งข้าวหลามอีหยัง อันนี้ข้าวก่ำมาจากนี่
ห่อ 10,000 จะเอาจักห่อ
ขายจังได้นี่นะ
ห่อ 10,000 เดี๋ยวเอาให้ห่อนึง
โดย
เขาก็ใส่น้ำตาล
ห่อละ 10,000 โอ้ เฮ็ดแบบโบราณค่ะ ห่อใส่ใบตอง
เอากำมาแต่ถาดอีห้างเด้อนี่เด้อ
โอ้ ข้าวก่ำมาแต่ถาดอีห้าง
ไปหาแล้วมาหาเพิ่น
<laughs> เอาห่อหนึ่ง
50,000
อืม
เอากำเด้อ เอาคนละห่อบ่
ห่อเดียว บั้งข้าวหลามกับบั้งข้าวหลามก็ก่ำบ่
มีทั้งก่ำทั้งขาวได้
บั้งเท่าใดนี่
แต่ขาวๆ นี่ใส่เผือก บั้งซาวกับบั้งก่ำ
เออ
แต่ข้าวก่ำเราบ่ได้ใส่ เพราะบางคนก็บ่มักเผือก
ป่ะ
10,000 เลย
เออ อันนี้ก็ข้าวก่ำ ปิ้งไก่ก็บักใหญ่
หัวหน้าเพิ่นอยู่ มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งเขาไปอยู่ เฮ็ดเอง เอาแม่ 15,000 เท่า เจ้า เจ้า
อยากปิ้งไก่แต่ว่ากินเลย
เดี๋ยวนี้เพิ่นคลำเลยไก่บ่กินหลาย
แซ่บอยู่ มักอยู่ไก่ เก่าแล้วบ่พลาดนะ เห็นไก่บ่พลาด
<laughs> มันผิดประดงบ่
ประดงหน่อยหนึ่ง ปวดแข้งปวดขา
ขอบใจเฒ่า เฒ่าไปขายเครื่องนะ ดีเด้อ มัน
อันนี้บริษัทห่อส้ม ห่อส้มพวก
ขายอยู่แต่ละมื้อ
ห่อส้มหมู
แต่ละมื้อพี่ก็ขาย
เจ้าก็เฮ็ดเองบ่ เออ
13 ห่อต่อ 50 อ่ะ มาเลย จะไปเอาปลาแล้ว
เออ โฮงเฮียนกับวัดแปกันเลยเนาะ วัดกับโฮงเฮียนใกล้กันก็ดีเด้ สอนนั่นนักเฮียนไปนำ สอนธรรมะให้นักเฮียนฟังนำ แนวมันได้ พระเจ้าให้วัดกับโฮงเฮียนใกล้กัน จึงได้สอนไปทางธรรมแหน่ สอนไปทางอันนั้นแหน่
เอาเพชรมาใส่บ่
สอนทางโลกแหน่ สอนทางธรรมแหน่เนาะ
ไปหากนมาบ่เจ๊ เอาแบบรถ เออ ไม่ ประมาณแล้วละ เจ๊ลงแล้ว
<laughs> เดินโรงเรียนเขาเจ้างามเนาะ เคียงจิตเลย มีหญ้าปกคลุม
มีทำไมหกตอกคักเลย
เออ มีห่มไม้ห่มตอกเย็นดี
มันมีไหลข้างหลังเลยอยู่ฝั่งทางซ้ายครูก็มีโรงเรียนครูมีไหลอันเด็กน้อยค่ะ มันมีสามบ่อน
เดินทางกลับก่อนพี่น้อง สาวแพงก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ พบกันคลิปหน้า สบายดี
ยาจามาวิปัตติปฏิปฏิตานัง อุตตริสามา นะโมตัสสะ